เอ๊ะเราจะแพ้หรือจะชนะดี
เอาครับ
อ่ะโอ้ยตัวกระดาษ อ่ามา น้อง
ใจเย็น
น้องถ้าน้องแพ้น้องไม่ได้หมวกนะเออ
จะได้ตัวไปแทน
โอ๊ยตาย
ใจเย็นครับใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้อีก
อ่าหลับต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 า
อะไรครับ
หลับตาหลับตา
อย่าเพิ่งลืมห้ามลืมนะห้ามลืมนะ
หลับตานะหลับตา
เอ่อ ชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไร ถึงกับพูดไม่ออกเลย
ตาอย่าลืมตาอย่าลืมตาตาพูด
ชื่ออะไรครับ ชื่อเอกครับตัวอย่าเพิ่งลืมตาตัวอย่าเพิ่งลืมตา
โอ้เสียงสั่น
ผมว่าเราเอามาเลยนะ เราเอากันเลยเหรอ
เอาเอาเลยดีกว่า
หมายถึงเริ่มกันเลยดีกว่า อ๋อแป๊บนึง
อ่า
เราเอากันดีกว่าครับผม
อ่าพร้อมพร้อมหลับตาหลับตาหลับตา
โอ้ ย
ตัวหลับตาก่อนตัวหลับตาก่อน
หลับตาครับหลับตา
มือสั่น ตัวหลับตาก่อน
อ่าพร้อมนะพร้อม
เอกครับลืมตาก่อนครับตัวอย่าเพิ่งลืมนะ
หลับ
อย่าหลบตานะอย่าหลบตานะตัวครับลืมตาครับ
ใครเขินก่อนคนนั้นแพ้นะครับ
ใครเขินก่อนแพ้นะ
ปากกระตุก
ตัวตัว ไอ้ตัว
ตัวตัวไม่เอาดิตัวเก็บกดตัวไม่เอาตัวตัวไม่เอา
ตัว เอ้ยนายปากสั่นเลยปากสั่นเลย ปากสั่น
ตัวขอถ่ายรูปปากสั่น
โอเคเราว่าตัวแพ้นะ
โอเค
เราว่าตัวแพ้อะ
โอเคเอาเป็นว่าอ่ะขอของรางวัลนะครับขอของรางวัลนะครับ อ่ามอบหน่อยมอบหน่อย
น้องตัวสั่นแล้วตอนนี้
เราให้ตัวเป็นคนมอบดีกว่าตัว
อ่าให้ตัวเป็นคนมอบให้ตัวเป็นคนมอบ
ให้ตัวเป็นคนมอบดีกว่า
มอบตามสไตล์ภูที
ยินดีด้วยครับเอกยินดีครับ